ตัวนี้คือ Tank300 นะครับ ของ Des Water GWM Tank300 ตัวนี้มาพร้อมชุดแต่งนะครับ มีตัวอุปกรณ์แคมปิ้งต่างๆ ครบเลย นี่มาดูภายในนะ ภายในก็โอเคเลยนะครับทุกคน นี่ ต้องบอกเป็นรถที่ผมใฝ่ฝันเลยนะคันนี้ สวยนะ เข้าไปลองนั่งหน่อย ดูแบบแข็งแรงบึกบึนนะครับ เหมาะสำหรับสายลุยสายแคมปิ้ง โอ้โห ข้างในถือว่าโอเคเลยนะ โอ้มีซันรูฟตรงนี้ด้วยนะครับ ดีนะ ราคาดีด้วยนะครับคันนี้ อยู่ประมาณ1,020,000นะครับ ตัวเริ่มต้นของเขา นี่ข้างหลังน่าจะเป็นประตูไฟฟ้าด้วยนะ นี่กด เป็นไฟฟ้าออกมา เร่งไฟ นี่ ข้างหลังก็กว้างนะ เก็บของได้เยอะเลยนะครับ ใครชอบแคมปิ้งนะครับ แล้วก็มีที่ต่อด้วยนะครับ ต่อสำหรับลากเอาไว้ลากรถอะไรพวกนี้ ลากท้ายพ่วงท้าย กดปิด เขาปิดเองนะครับ มีเซ็นเซอร์หรือเปล่าเนี่ย ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ ปิดเอง อันนี้ก็เป็นชุดแต่งนะ มีบันได สามารถเอาลงมาแล้วก็ปีนขึ้นไปด้านบนได้ ด้านบนก็จะเป็นเหมือนเป็น rack นะ หลังคา
เป็นหลายราคา
สามารถเอาวางของวางเต็นท์
จะเต้นได้นอนได้
สายแคมปิ้งเนี่ยเหมาะ ราคาเริ่มต้นประมาณ
ราคาเริ่มต้น1,29,000ครับแค่ตัวรถเปล่า
129,000แค่ตัวรถเปล่า อย่างคันนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นเดียวกันนะ แต่ว่าไม่มีชุดแต่งนะครับ ถ้าชุดแต่งเนี่ยก็จะได้แบบนี้ เพิ่มอีกประมาณ120,000จะได้เป็นชุดแต่งสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ตอนนี้มีสีให้เลือกอยู่ประมาณ4สีนะครับ จำไม่ได้ว่าสีอะไรบ้างก็คือ น่าจะมีสีส้ม สีแบบนี้ แล้วก็สีดำกำลังจะมีสีใหม่นะครับ เปิดตัวอยู่บนนู้น เป็นสีใหม่ มีแค่300คันในประเทศไทยนะครับ สีใหม่นะ ใครกำลังเล็ง Tank300 อยู่นะครับ รีบมาจองนะครับ ที่งาน Motor Expo 2025 นะครับ ถ้าอยากได้สีใหม่มีแค่300คันเท่านั้น